สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของ Coach Bow Trader นะคะ วันนี้โบจะพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับแนวรับแนวต้านแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเทรดได้ทุกตลาดแน่นอนนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแนวรับแนวต้านขั้นพื้นฐานค่ะ จริงๆเนี่ยแค่แนวรับแนวต้านนะคะ ถ้าวันนี้พี่ๆนะเทรดคู่สกุลเงินนะคะ หรือเทรดตลาดหุ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วนะคะ เพียงแค่เรารู้ว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันดูยังไงนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นเข้าสู่วงการการเทรดนั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าแนวรับแนวต้านนี้นะคะ เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กันที่หน้ากราฟแล้วเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะ มาเทรดในตลาด forex นั่นเองนะคะ ซึ่งตลาด forex เนี่ยคู่เงินที่โบชอบหลักๆเลยนะ จะเป็นคู่ของ EUR USD นะคะ กับคู่ของ GBP USD นั่นเอง วันนี้คู่ที่โบใช้เทรดนะคะ คือคู่ของ EUR USD นั่นเองค่ะ กราฟนะคะโบจะใช้เป็นกราฟแท่งเทียนนะคะ เพราะว่าโบถนัดเกี่ยวกับการดูพวกลักษณะรูปแบบของแท่งเทียนเนาะ บางคนนะคะเขาก็จะใช้เป็นกราฟเส้นเนาะหรือ bar chart พวกนี้นะคะ แต่สำหรับโบแล้วโบชอบเป็นกราฟแท่งเทียนหรือ candlestick มากกว่านะคะ โอเค และ time frame ที่เราใช้นะคะ คือ time frame 15 นาทีนั่นเองนะคะ ในตลาด forex เนี่ยโบค่อนข้างที่จะใช้ time frame ใหญ่นิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ option นะคะหรือ binary เนี่ยโบก็จะใช้ดูนะคะ แท่งเทียนที่เขามีเวลาที่น้อยน้อยลงกว่านี้เนาะโอเค และสิ่งที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของแนวรับแนวต้านนั่นเองนะคะ เส้นแนวรับแนวต้านเนี่ย เดี๋ยวโบนะคะพูด key ง่ายๆนะคะ ให้ฟังก่อนเนาะแนวรับนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะ แนวรับคือฐานโอเคไหมนะคะ แนวรับคือฐานนะคะ แต่ถ้าเป็นแนวต้านจะเป็นยอดนะคะ แนวรับอยู่ล่าง แนวต้านอยู่บนนะคะ แนวรับคือฐาน แนวต้านคือยอดนะคะ อันนี้ก็คือ key ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆลองไปดูกันในหน้ากราฟกันดูเนาะ สิ่งที่โบจะใช้ในการตีนะคะ นั่นก็คือเส้นของ horizontal line นั่นเองนะคะ หรือเส้นแนวนอนนะคะ ที่โบจะใช้ในวันนี้นะคะ แล้วก็เพื่อความเข้าใจง่ายๆเนาะ โบจะใช้เป็นสีแดงนะคะ ถ้าเป็นแนวต้านนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอแนวต้านเนี่ยปกติแล้วเราจะเปิดหน้า sell นะคะ เพราะฉะนั้นโบเลยจะใช้เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวรับนะคะ โบจะใช้เป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าแนวรับเนี่ยเราจะเปิดออเดอร์ buy อยู่แล้วนะคะ เราจะ buy จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนเนาะ และเราลองมาดูนะคะจากกราฟปัจจุบันล่าสุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยโบได้ตีแนวต้านไปแล้ว 2 ที่นะคะ นั่นก็คือจุดยอดทั้ง 2 จุดนั่นเองนะคะ จุดยอดที่ 1 คือยอดบนสุดเลยนะคะ และจุดยอดที่ 2 คือยอดที่ใกล้กับราคาปัจจุบันมากที่สุดนะคะ และ 3 นะคะ ตอนนี้โบก็ได้ทำการตีในส่วนของแนวรับอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคน แนวรับของโบตอนนี้นะคะ เท่าที่โบเห็นเนี่ยเอาใกล้กับราคาปัจจุบันมากที่สุดนะคะ จะเป็นโซนของแท่งแดงแท่งเขียวตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะโบก็จะใช้แนวรับมาตีที่ฐานนั่นเองนะคะ และเราลองสังเกตดูดีๆนะคะ เวลาที่กราฟปัจจุบันเนี่ยเขาล่วงลงมาหาแนวรับในอดีตนะคะ เขาจะมีปฏิกิริยาเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับนะคะ แนวต้านก็เช่นกันนะคะ เมื่อกราฟปัจจุบันนะคะขึ้นไปหาแนวต้านในอดีตเนี่ยเขาย่อมมีปฏิกิริยาเสมอนะคะ ถ้าเป็น time frame ที่เล็กลงมาหน่อย ระยะทางการวิ่งก็จะน้อยลงหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้นในตลาด forex เนาะ ถ้าเป็น time frame ใหญ่นะคะ ระยะทางการวิ่งก็จะมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางการเก็บกำไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บได้มากขึ้น ถ้าวันนี้เราวิเคราะห์กราฟใน time frame ใหญ่นะคะ ทีนี้นะคะ time frame ใหญ่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะเทรดปีละครั้งหรือเดือนละครั้งนะคะทุกคน time frame ใหญ่สามารถที่จะใช้ในการเข้าเล่น day trade ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวโบลองหาตัวอย่างให้ดูเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดู 1 ตัวอย่างนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวอย่างของเรานะคะจะอยู่ในกรอบสีเหลืองนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะตีกรอบสีเหลืองให้นะ โอเค และนี้นะคะก็คือกรอบสีเหลืองของเรานั่นเองนะคะทุกคน โบจะใช้เครื่องมือใน IQ Option ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้แบบฟังก์ชันจากแอปอื่นมาเสริมเพิ่มเติมเลยนะคะ บอกเลยว่าแค่ IQ Option นะคะ ฟังก์ชันพื้นฐานที่เขามีเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้ได้ครบถ้วนแล้วนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้นะคะ โบก็จะเริ่มต้นจากการตีแนวต้านก่อนนั่นเองนะคะจำง่ายๆเลยนะคะ แนวต้านจะอยู่ที่จุดยอดนะคะ แนวต้านอยู่บนนะคะ เมื่อเราเจอแนวต้านเราจะให้ทำการเปิดออเดอร์ sell นะคะ และแนวต้านต่อมานะคะจะเป็นในจุดที่ 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะ ทุกแนวต้านนะคะ เวลาที่กราฟขึ้นมาแตะสัมผัสครั้งแรกนะคะ เป็นสัมผัสครั้งแรกนะ เขาจะมีปฏิกิริยาเสมอนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ โบก็จะเอาเส้นแนวรับมาตีบ้างนะคะ ซึ่งแนวรับเราจำง่ายๆนะคะ แนวรับคือฐานนั่นเองนะคะ เมื่อเราเจอแนวรับเราจะให้ทำการเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปทันทีนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราดูกราฟนะคะ เมื่อเราได้จุดเข้ามาแล้วเนี่ย จุดออกนะคะ ก็คือแนวต้านใช่ไหมคะ แนวต้านเนี่ยเราจะเปิดออเดอร์ sell เพราะฉะนั้นเราจะทำกำไรจากแนวต้านลงมาหาแนวรับนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้แนวรับเป็นจุดเก็บกำไรของเรานะคะ แต่โบก็แนะนำว่าให้เราเก็บก่อนที่จะถึงแนวรับนะคะ เพราะว่าแนวรับปกติแล้วเนี่ยเราจะทำการเปิดออเดอร์ buy เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเรา sell ลงมานะคะ เราก็ควรที่จะรีบกระโดดหนีก่อนนะคะ ที่คนส่วนใหญ่เขาจะเปิดออเดอร์ buy กันนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็อาจจะแบบติดลบได้เนาะ ฉะนั้นนะคะถ้า เราได้กำไรมาแล้วนะคะ ก็รีบเก็บเข้ามาก่อนนะคะ รีบเก็บใส่กระเป๋าก่อน เมื่อเรารู้จักแนวรับแนวต้านแล้วนะคะ ทุกแนวรับแนวต้านเนี่ยเราจะใช้สัมผัสครั้งที่1เนาะแล้วก็จะมีในบางกรณีนะคะที่อาจจะมีการทะลุแนวรับแนวต้านนะคะ SL ฝั่งนั้นนะคะ และเปลี่ยนหน้าเล่นทันที อย่างในตัวอย่างนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีกราฟอยู่แท่งหนึ่งนะคะ ที่ทำการ break out แนวรับของเราลงมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากราฟเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราเปิดออเดอร์ buy อยู่นะคะ ให้เราเตรียม SL ได้เลย เพราะถ้ามีการ break out แนวรับลงมาเมื่อไหร่แล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนหน้าเล่นจาก buy เป็น sell ทันทีนะคะ เพราะเราจะเปลี่ยนจากแนวรับเดิมกลายเป็นแนวต้านใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าวันนี้เรารู้จักยอมแพ้เป็นจุดเข้าของเรานะคะ คือแนวต้านเราจะเปิดออเดอร์ sell และจุดเข้าอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ คือแนวรับเราจะเปิดออเดอร์ buy แต่ถ้าวันนี้มีการทะลุกรอบราคาจากหน้า buy เราก็จะเปลี่ยนเป็นหน้า sell แต่ถ้าวันนี้นะคะ ราคาทะลุแนวต้าน เราจะเปลี่ยนเล่นจากหน้า sell เป็นหน้า buy แทนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง ก็เอาเทคนิคง่ายๆนะคะ ของการดูแนวรับแนวต้าน มาสอนมาแชร์ให้กับพี่ๆทุกท่านที่ต้องการที่จะเรียนเสริมเพิ่มเติมนอกจากนี้นะคะ ก็สามารถติดตามในช่อง YouTube ของโบต่อได้เลยนะคะ หรือจะเป็นช่อง TikTok นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามไว้ได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้โบสอนเรื่องไหนเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝาก IQ Option นะคะ เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่พี่ๆนะคะ สามารถที่จะเข้าเทรดกันได้นะ เพราะว่าทุกฟังก์ชันนะคะ เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของการฝากถอนนะคะ มีแอดมินคอย support เรา 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย